โอ้ยวันนี้เอากิเลสมาส่งอ่ะรู้ โอ้ยกิเลสตัวนี้มันติดมาหลายปีแล้วเนี่ย ขี้เกียจทำโยคะ <laughs> นี่เปิดเผยไปแล้วนะเนี่ยต้องขยันเอามันมาเปิดเผยนะเนี่ยเอามันประจานซะเลย ขี้เกียจโยคะขี้เกียจกดจุดลมปราณนี่มันสิงขึ้นมาสามสิบสี่สิบปีแล้วนะเนี่ยเพิ่งจับได้ จับได้ตอนที่อยู่กับหมู่ที่สวนป่านาบุญน่ะตอนนั้นก็จับไม่ค่อยได้หรอกเพราะทำกับเพื่อน <laughs> ทำกับเพื่อนได้แต่พอมาอยู่บ้านสิคะ ไม่มีเพื่อนแล้วอยู่คนเดียวดิ ทีนี้พอพบเพื่อนในทีมโรงเรียนของหนูไงคะ ทักส่งการบ้านเรื่องโยคะกดจุดลมปราณนี่แหละ เอ้เราก็สะดุดเอ้าฉันก็ไม่ทำนี่หว่า กิเลสมันออกหลายเหลี่ยมมุมมากเลยนะคะมันลีลาของมันนะมันบอกว่าขี้เกียจทำว่ะ มันว่าเสียเวลา มันว่าเฮ้ยไม่จำเป็นหรอกนะ ร่างกายก็ยังแข็งแรงนี่ โอ้โหไม่ว่างว่ะงานเยอะแยะเลยโอ้ยเขาอ้างตะพื้ตะพือเลย มันบอกว่าไม่ทำก็ไม่เห็นจะเดือดร้อนนี่ เดินเหินก็ยังคล่องแคล่วอยู่ไม่ได้ป่วยสักหน่อย มันมองแค่ร่างกายค่ะ มันไม่ชอบด้วยนะมันไม่ชอบการยืดการเหยียดมันบอกว่าโอ้โหยืดเหยียดแล้วปวดแข็งตึงใช่ ไม่สบายตอนแรก แต่พอยืดเหยียดเสร็จแล้วหลังจากยืดเหยียดเสร็จมันสบายนะคะ เขาอ้างกันเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ มันให้กิ๊บมองแต่รูปภายนอกคือร่างกายไง โอ้โหพอกิ๊บสะดุดพี่เขามาส่งใช่ไหม เอ้า ไอ้ยากิเลสบอกนี่ว่าเฮ้ยเราสะสมกิเลสมาตั้งนาน ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะคะประมาณสองสามเดือนแล้วแหละโอ้ยกิ๊บเริ่มโยคะเกือบทุกวันเลยนะเดี๋ยวนี้ สาระเนี่ยไม่ใช่ร่างกายสักเท่าไหร่หรอก สาระคือกิ๊บจะเอากิเลสตัวนี้ มันหลายตัวมากเลยค่ะกิ๊บจะล้างกิเลสตัวนี้ดังนั้นเดี๋ยวนี้กิ๊บทำโยคะแล้วนะ แม้จะไม่ใช่สองชั่วโมง แม้จะไม่ใช่หนึ่งชั่วโมงเอาแน่นอนห้านาทีสิบนาทีเนี่ยกิ๊บทำได้ และกิ๊บก็จะเพียรต่อไปนะคะเพื่อที่จะล้างกิเลสตัวนี้ และพอเริ่มทำใช่ไหมคะ ร่างกายที่มันตึงแข็งเออเฮ้ยเริ่มสบายค่ะ ยืดเหยียดสบายขึ้นสบายกว่าเดิมตั้งเยอะเลยค่ะโอ้โหลดกิเลสได้ห้านาทีสิบนาทีก็เอาค่ะก็เอามาส่งครูค่ะขอบคุณค่ะ